สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWayนะฮะก็มีเรื่องจากสื่อเกามาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ต้องบอกว่าสื่อเกาเนี่ยก็ไปยกเรื่องเก่ามาเล่าให้ฟังนะครับก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอยากตีข่าวเกี่ยวกับน้องเยอะๆหรือเปล่านะครับก็เลยยกมาเล่านะฮะอ่ะไหนๆเขามาเล่าแล้วเราก็มาเล่ากันอีกหนึ่งครั้งละกันนะครับ เขาบอกว่าลิซ่าจากแบ็คพิงค์ครับยอมรับการต่อสู้ของตัวเองเลยเพื่อการมาเป็นไอดอล K-POP เนี่ยน้องต้องแอบร้องไห้อยู่หลายครั้งเลยนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ซึ่งก็มีการเขียนเกริ่นๆไว้นะครับว่าใครล่ะจะไม่รู้จักลิซ่าจากแบ็คพิงค์บ้างนะครับ เจ้าของชื่อจริงลลิสามโนบานั่นเองเป็น member ของแบ็คพิงค์ที่มีแฟนคลับมากมายนะครับเขาบอกว่าจากข้อมูลแล้วเนี่ยลิซ่าเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น main dancer นะฮะแล้วก็เป็นแรปเปอร์นำนะครับแล้วก็เป็นนักร้องเสริมของแบ็คพิงค์นะครับก็เป็นเสริม vocal นั่นเองนะครับอันนี้เป็นประวัติตอนที่น้องเข้ามาในวงทีแรกนะครับ เขาบอกว่าแม้ว่าลิซ่าครับจะเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดในวงนะครับแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับอายุน้อยแต่น้องก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับในวงการเพลงเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกว่าก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเนี่ยถึงได้มีรายการต่างๆเนี่ยเชิญลิซ่ามาร่วมรายการอยู่หลายครั้งนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องของอายุมันก็เป็นเรื่องของอายุนะครับทุกคนความสามารถของน้องเนี่ยมันโดดเด่นเกินอายุนั่นเองนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับเขาก็มีการพูดถึงรายการ Youth with You นั่นเองนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนคงจำกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเขาบอกว่าในรายการ Youth with You เนี่ยลิซ่าได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาด้านการเต้นสำหรับผู้เข้าแข่งขันนั่นเองครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยได้อ่านจดหมายหลายฉบับครับที่เขียนโดยผู้เข้าแข่งขัน Youth with You นะครับเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเข้าใจลิซ่านะครับว่าทำไมน้องถึงแอบร้องไห้บ้างอะไรบ้างนะครับบางคนเขียนจดหมายมาให้กับน้องเนี่ยโดยมีใจความประมาณว่าแบบเขามีความคล้ายคลึงเหมือนกับน้องนะบางคนบอกว่าเขาเนี่ยออกจากบ้านมาเป็น10ปีแล้วเพื่อที่จะพยายามอย่างเต็มที่ในการเป็นไอดอล K-POP นะครับบางคนก็บอกว่าเขายอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองเลยซึ่งต้องบอกนะครับว่าจดหมายเหล่านี้เนี่ยจำนวนมากมายเนี่ยจากผู้เข้าแข่งขันเนี่ยส่งถึงมือน้องนะครับแล้วน้องก็ได้อ่านด้วยนะฮะ ซึ่งแอดจะบอกว่าแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อสุดๆแล้วก็พยายามสุดๆเนี่ยแอดเชื่อว่าลิซ่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบคือไม่ได้แพ้พวกเขาเหล่านั้นเลยนะครับจะบอกว่าน้องเหนื่อยกว่าด้วยซ้ำเนี่ยยังพูดได้เลยนะครับแต่ว่าน้องของเราเนี่ยก็เหนื่อยจนสามารถขึ้นฝั่งกันได้นะเรียกได้ว่าจนมันสำเร็จจนเลยคำว่า K-POP ไปแล้วนะฮะคือมันไปถึงจุดที่แบบเป็นสากลโลกแล้วน้องคือ worldwide แล้วเนาะซึ่งแอดก็พูดไปคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะลองย้อนดูได้เกี่ยวกับการที่น้องเนี่ยกระโดดขึ้นมาเหนือคำว่า K-POP อะไรประมาณนี้สามารถย้อนดูได้นะฮะ แต่แอดก็เชื่อเลยนะครับว่าจดหมายทุกๆจดหมายที่น้องได้อ่านเนี่ยน้องเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเพราะว่าน้องของเราเนี่ยฝ่าฟันแบบสุดๆกว่าจะมีวันนี้เนาะแล้วแอดก็เชื่อเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยต้องมีน้องเป็น inspire ที่ดีแน่นอนฮะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกล้าจะสู้ต่อนะฮะบางคนอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยแบบโอ้ยออกจากบ้านมา10 ปีแล้วมันท้อเหลือเกินอะไรเหลือเกินเนี่ยแต่พอเห็นลิซ่าประสบความสำเร็จเนี่ย แอดเชื่อว่าเป็นแรงผลักให้เขาแบบกล้าไปต่อแล้วก็สู้จนถึงที่สุดจริงๆนะฮะคือน้องเนี่ยนอกจากจะแบบน่ารักกุ้งกิ้งนะแหมแอดแอบนอกเรื่องชมน้องอีกแล้วแต่น้องเนี่ยยังคงเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับใครหลายๆคนจำนวนมากจริงๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราเครียดเราเห็นน้องเราก็สบายใจแล้วเนาะไม่ต้องมองถึงขั้นที่แบบเป็นแรงผลักอะไรมากมายแต่แบบน้องคือ ถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างจริงๆแหละแอดขอสรุปแบบนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้แอดไปก่อนนะสวัสดีครับทุกๆคน